สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาพูดถึงการโดนจำกัดรายได้นะคะ ซึ่งเป็นข้อหาใหม่เลยของ Facebook นะคะที่เพิ่มเข้ามา น่าจะเริ่มต้นช่วงประมาณเมษายนนะคะ ข้อหานั้นก็คือโดนจำกัดรายได้นะคะ จากเหตุการณ์เศร้าสลดหรือความขัดแย้งนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่โพสต์เกี่ยวกับการเสียชีวิต การบาดเจ็บ การทำทารุณ ความเจ็บป่วย หรือเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครโดนอันนี้นะคะ ก็จะติดแดงโดนจำกัดรายได้เกือบทุกเครื่องมือนะคะ ไม่ต่างจากโดนรายงานพฤติกรรม ซึ่งตรงนี้แอดมินยังไม่ confirm ว่าเวลาที่โดนจำกัดรายได้ด้วยข้อหานี้เนี่ย จะโดนจำกัดรายได้กี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีนะคะ แต่เท่าที่ดูนะคะ คนที่โดนแบบนี้นะ จะเป็นคนที่ลงเนื้อหาคลิปวิดีโอที่มีการชกต่อยกันนะคะ หรือมีการบาดเจ็บหรือมีอุบัติเหตุอะไรพวกนี้แอดมินก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเพจที่เป็นเพจบุคคลธรรมดาเนี่ยถึงลงเนื้อหาประเภทนี้ไม่ได้นะคะทั้งที่เพจข่าวหลายๆเพจอ่ะก็ลงเนื้อหาอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา แต่พอกลายเป็นบุคคลทั่วๆไปลงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโดนเนื้อหาเหตุการณ์เศร้าสลดความรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแอดมินดูหลายๆเพจแล้วเนี่ยก็จะมีเพจที่เข้าข่าย เหมือนกัน ก็คือเพจเขาจะลงเนื้อหาที่มีการแบบว่า ต่อสู้กันมีเลือดตกยางออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพูดถึงการเสียชีวิตหรือการสังหารหมู่ อันนี้ก็จะโดนจำกัดรายได้นะคะ ซึ่งแอดมินก็ดูคลิปนะคะจากแต่ละเพจแล้วเนี่ยที่โดนข้อหาเนี้ยนะคะ บางเพจเนี่ยก็เข้าข่ายจริงๆนะคะ มีความรุนแรงมีการบาดเจ็บนะคะ มีการพูดถึงการสังหารหมู่อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้เขาไปลบคลิปนะคะ เพราะว่ามันมีเคสน้องที่ ลงเนื้อหาที่เกี่ยวกับ การทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาไปลบคลิปนะคะ ติดแดงวันนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็กลับมาเขียวนะคะ แต่ว่า กรณีที่ลบคลิปเนี่ยแล้วก็ส่งอุทธรณ์เนี่ยมันก็ไม่แน่เสมอไปนะว่า จะปลดให้แล้วแต่ระบบนะคะ ซึ่งแอดมินก็จะบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ลงคลิปแนวเนี้ยที่แบบว่า เป็นการพูดถึงการสังหารหมู่ความทุกข์ทรมานหรือการทำร้ายเนี่ยอย่าลงนะคะ ไม่งั้นจะโดนจำกัดรายได้แบบนี้